SmartTec Imagine แต่งเติมจินตนาการให้กับอาคารและที่พักอาศัย ด้วยฟิล์มสำหรับตกแต่งภายใน โดยปกติทั่วไปแล้ว ผู้คนส่วนมากจะรู้จักแต่ฟิล์มกรองแสงลดความร้อนเพียงอย่างเดียว รู้หรือไม่ว่ายังมีฟิล์มตกแต่งภายใน ซึ่งมีสีสันให้เลือกมากมาย และหลากหลายลวดลาย ที่ใช้ในการตกแต่งห้องต่างๆ ตามไลฟ์สไตล์ที่คุณเลือก แถมยังสามารถไดคัตเป็นตัวอักษร และลวดลายตามที่ต้องการ และสร้างความแปลกใหม่สะดุดตาเมื่อได้รับชม ข้อดีของฟิล์มอีกอย่างคือ อายุการใช้งานยาวนานไม่หดตัว และยึดกระจกไม่ให้แตกกระจายเมื่อเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิด ทั้งหมดนี้คือ SmartTec Imagine ที่เป็นได้มากกว่าฟิล์มตกแต่ง